อ้ายผิดมากใช่ไหม จนนางต้องมาทิ้งอ้าย อยากขอคืนใจแล้วไปกับเขา เฮาเลิกกันได้ไหม คือคำที่เธอเอ่ยเว้า อยากสิไปกับเขา อ้ายขอจักอย่าง ให้ฮู้ว่ายังฮัก บอกเจ้าครั้งสุดท้าย
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเล่นเพลงการตีคอร์ดเพลงกอดครั้งสุดท้ายของน้องเบิ้ลปทุมราชนะครับ ซึ่งมีน้องๆขอมาใน YouTube ในในช่องผมนะครับ ก็เพลงนี้จะอยู่ในในคีย์ C minor นะครับ ก็จะเล่นอย่างนี้นะครับคอร์ด C minor เข้ามาโซโล่ท่อนท่อน intro ก็จะมี C minor ตัวนี้นะ แล้วก็ G minor G minor เราจะเล่นอย่างนี้นะครับ หรือว่าคนที่ถนัดแล้วก็จะเล่นทาบไปทั้งหมดเลย อย่างนี้นะ คนที่เพิ่งหัดเล่นก็ทาบประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับ ก็คือ นิ้วนางกดที่ช่องที่ห้าสายที่ห้า นิ้วก้อยกดที่สายที่สี่ช่องที่ห้านะครับ แล้วก็นิ้วชี้นะครับ กดที่ช่องที่สามทาบอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วกลางนะครับ ช่วยช่วยช่วยกดด้วยนะครับ ก็จะได้เพื่อจะได้ไม่ให้เสียงมันบอดนะครับ อย่างนี้นะครับ คอร์ด intro เข้ามาตอนแรกจะเป็น C minor อย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้นะครับ จับเหมือนคอร์ด B minor แต่เราจะเลื่อนมาที่ช่องที่สามอย่างนี้ G minor A flat นะครับ A flat ก็จะจับอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็คือจับที่นิ้วชี้จับที่สายที่สองกับสายที่หนึ่งอย่างนี้นะครับ ถ้านิ้วกลางจับที่สายที่สามช่องที่ห้า นิ้วนางจับที่สายที่ห้านะครับ นิ้วก้อยจับที่สายที่สี่อย่างนี้ ก็เหมือนคอร์ด F นะครับ แต่เราจะเลื่อนเข้ามาที่ช่องที่สี่อย่างนี้ ก็จะเป็นคอร์ด A flat อันนี้ก็คอร์ด B flat นะครับ คอร์ด B flat จะจับอย่างนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันครับ ก็จับเหมือนกันนะครับ คอร์ด B flat ก็จะจับเหมือนคอร์ด A นะครับ แต่เราเลื่อนเข้ามาที่ช่องที่สามนะครับ นิ้วนางสายที่สี่อย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้นะครับ ก้อยก็จับอย่างนี้นะ แล้วก็มาลงที่คอร์ด G คอร์ด G จะจับอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า จี เซเว่น อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจับทาบอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับผม แล้วก็เพลงนี้ก็จะมีคอร์ด E E flat ด้วยนะครับ E flat จะจับเหมือนคอร์ด D ที่ช่องที่สองอย่างนี้นะครับ แต่เราจะเลื่อนเข้ามาครึ่ง ครึ่งช่องก็เป็นตัวนี้นะครับ หรือว่าจะจับอย่างนี้ก็ได้ครับ เหมือนกันครับคอร์ด D แต่เราจะจับเหมือนบล็อกไปเลยนะครับ ตั้งตั้งแต่สายที่ห้าลงมา ก็จับ นิ้วชี้จับที่ คอร์ด อันนี้คือการจับเอ่อคอร์ด E flat นะครับ นิ้วชี้จับจับทาบตั้งแต่สายที่สามลงมานะครับ นิ้วกลางจับที่สายที่สองช่องที่สี่อย่างนี้นะครับ นิ้วนางจับที่สายที่สี่ช่องที่ห้า นิ้วก้อยจับที่สายที่ห้าช่องที่หกอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองฝึกจับช้าๆก่อนนะครับ แล้วก็ลองดีดดู ถ้าเสียงเป็นแบบนี้ แสดงว่ายังไม่ได้นะครับ เสียงจะบอด ยังไม่เคลียร์ เราก็ต้องพยายามกดบ่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะได้เอง ให้ได้เสียงอย่างนี้ ให้ได้เสียงทุกทุกสายนะครับ นะครับผม อันนี้ก็เป็นคอร์ด F นะครับ เหมือนกันครับ แต่เราจะมาทาบเข้ามาที่ช่องที่ห้าอย่างนี้ นะครับผม แล้วก็จะมีอีกคอร์ดหนึ่งก็คือคอร์ด F minor นะครับ คอร์ด F minor G minor เหมือน G minor ครับ แต่เราจะเลื่อนมาที่ช่องที่หนึ่ง ก็จับทาบเหมือนกันครับ สายที่ห้ากับสายที่สี่ นะครับ เอ่อ เดี๋ยว คอร์ดเพลงนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้ลิงก์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆน้องๆที่หัดเล่นเดี๋ยว ลองเข้าไปดูนะครับ คอร์ดนะครับ ก็คือคลิปนี้ผมก็จะแนะนำว่าเพลงนี้มัน เล่นยังไงนะครับจะจะไม่แนะนำทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามัน เสียเวลานะครับ มันต้องใช้เวลานานนะครับ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับ โอเคครับ